รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับบับเบิ้ลประภาพัฒน์ชุนหวรากรในรายการศิลป์สร้างสุขภาพค่ะรายการที่นำศิลปะนะคะมาดูแลผู้สูงอายุให้มีความมั่นใจในตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองค่ะแล้วก็สามารถปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงได้เป็นอย่างดี กิจกรรมศิลปะค่ะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เหมาะกับผู้สูงอายุนะคะช่วยลดภาวะซึมเศร้าให้กับผู้สูงอายุได้แถมยังช่วยเพิ่มความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ช่วยให้ผู้สูงอายุเนี่ยดูแลตัวเองได้ดีมากขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นบ้านไหนนะคะที่มีผู้สูงอายุอยู่หรือว่าคุณผู้ชมที่อยู่คนเดียวนะคะขยับมาใกล้หน้าจอได้เลยเพราะว่าวันนี้ค่ะเรามีกิจกรรมศิลปะอีกหนึ่งรูปแบบที่ใช้อุปกรณ์ง่ายๆอย่างเช่นนี้เลยปากกานะคะจะมาสร้างสรรค์เป็นผลงานศิลปะได้อย่างไงก็ติดตามชมได้ในวันนี้เลยค่ะต้องต้อนรับวิทยากรของเรานะคะอาจารย์พิชิตไปแดนค่ะสวัสดีค่ะ ปกติศิลปะเราคุ้นเคยกับสีค่ะอาจารย์วันนี้เราเปลี่ยนมาใช้ปากกาเหรอคะ
ครับวันนี้เราจะมาสร้างสรรค์งานด้วยปากกาแค่เล่ม ด้ามเดียวนะครับก็เอา
อ๋อ
เอา เส้นของปากกาเนี่ยมาสร้างเป็นน้ำหนักเป็นเส้นเป็นวอลลุ่มนะครับ
ค่ะ อืมแสดงว่าปากกาหนึ่งด้ามนี้นะคะก็สามารถสร้างสรรค์เป็นผลงานศิลปะได้นะคะอันนี้อุปกรณ์ไม่ต้องเยอะเลยศิลปะในรูปแบบนี้มีเทคนิคยังไงบ้างคะ
ครับ จริงๆก็ไม่ได้มีเทคนิคมากอะไรมากนะครับก็เหมือนเราเขียนปากกาแต่ว่ามีการควบคุมระยะ
อืม อา
นิดเดียวนะครับการควบคุมตอนลากเส้น
ค่ะ
ให้ให้ให้สม่ำเสมอให้เส้นเท่าๆกัน ก็คือเป็นการฝึกสมาธิของเราอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ
อืม ปากกาอาจารย์แนะนำเป็นปากกาแบบไหนคะปากกาลูกลื่นปากกาหมึกซึม
ถ้าจะให้ผลผลงานที่ ที่เราทำเสร็จแล้วมันมีความคงทนก็ควรจะเป็นปากกาที่กันน้ำได้
อ๋อ
ครับหรือว่าปากกาที่มีราคา สักสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
ไม่ไม่โดนน้ำแล้วไม่ซึมไม่อะไรเงี้ยครับก็สามารถที่จะเก็บเป็นผลงานของเราได้นะครับค่อย
อืม
ค่อยๆทำไปแล้วก็อาจจะไปใส่กรอบใส่อะไรเพื่อป้องกันได้อีกทีหนึ่งครับ
อืมกระดาษที่ใช้คะพอเรามาใช้เป็นปากกาเป็นกระดาษสมุดกระดาษโน้ตกระดาษ เอ สี่ ธรรมดาได้ไหมคะ
กระดาษ เอ สี่ ก็ได้เรียบๆนะครับ แต่ว่าอาจจะความคงทนต้องดูต้องดูอาจจะยับง่าย อาจจะโดนน้ำแล้วก็พองอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ถ้าถ้าให้ดีขึ้นไปเราก็อาจจะใช้กระดาษที่เป็นร้อยปอนด์เรียบ
อืม
เน้นเน้นคือต้องเรียบนิดนึง เพื่อเพื่อให้เห็นเส้นที่ชัดเจนนะครับ
อืม ค่ะ อืม ก็จะง่ายมากขึ้นสำหรับผู้สูงอายุนะคะ บางท่านอาจจะจับพู่กันไม่ถนัดเนาะ พอจับปากกานี่ก็จะคุ้นเคยมากยิ่งขึ้น จากการเขียนตัวอักษรเซ็นลายเซ็นต่างๆ วันนี้ปากกาค่ะ จะมาเป็นผลงานศิลปะนะคะ คือบับเบิ้ลหยิบปากกาปุ๊บเนี่ย นึกไม่ออกเลยค่ะอาจารย์จะเริ่มต้นยังไงดีคะ
ครับ เอาละครับถ้าถ้าก่อนเริ่มต้นนี้ก็ให้เราถ้าเรายังนึกไม่ไม่รู้จะวาดอะไรก็ เราก็จะมีดินสอนะครับอาจจะร่างร่างเพื่อเป็นโครงไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ อา
ก่อนที่จะทำนะครับเราก็อาจจะหาเทปกันนะครับ เป็นชิ้นเล็กๆนะครับเราทิ้งสเปซกระดาษไว้เพื่อ เพื่อให้เวลาผลงานเราเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะสามารถเอาไปใส่กรอบแล้วก็จะดูโดดเด่นขึ้นนะครับก็หลังจากที่เรา
ค่ะ
ปิดเทปให้เรียบเรียบร้อยแล้วนะครับก็ เราจะร่างด้วยดินสอนะครับ
อืม
ร่างด้วยดินสอเนี่ยเราไม่นึกเรานึกไม่ออกว่าจะเราจะวาดอะไรเราก็ใช้รูปทรงแบบง่ายๆที่เราเห็นทั่วไปก็คือทรงกลมทรงเหลี่ยม ทรงเลขาคณิตเนี่ยครับ ทรงอิสระก็ได้นะครับร่างร่างไป ไม่ต้องร่าง ให้มี รายละเอียดที่เยอะมากมายนะครับ
ค่ะ
ผมจะร่างให้ดูนะครับ สมมุติเราร่างวงกลม วงหนึ่งนะครับร่างไป อาจจะมีเส้นตรงมา ครับ ครับ อาจจะมี สามเหลี่ยม นะครับ พีระมิดนะครับ แล้วก็ อาจจะมีเส้นอิสระอีกสักเส้นตัดมานะครับ เส้นโค้ง ครับ ทีนี้ก็อาจจะมีสี่เหลี่ยม
ก็คือใช้สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมได้เลยนะคะ
ครับ ครับเราร่างง่ายๆแค่นี้ก่อนนะครับ
ค่ะ พอได้เส้นร่างด้วยดินสอแล้วค่ะ
อ่า พอได้ครับ ทีนี้เราก็มาเลือกปากกานะครับ คุณผู้ชมท่านใดที่ คิดว่ามีปากกามันมีหลายเบอร์นะครับเบอร์เล็กๆก็มีเบอร์ใหญ่ก็มี ผมเลือกชิ้นงานที่ชิ้นเล็กเพราะว่าปากกาค่อนข้างจะเส้นเล็กนะครับแต่คนไหนที่มีปัญหาเรื่องสายตาที่มันอยากได้เส้นใหญ่ก็อาจจะหา ปากกาเส้นใหญ่แล้วชิ้นงานก็จะใหญ่ขึ้นสักนิดก็ได้นะครับ
อืม
พอเราเลือกปากกาได้แล้วนะครับเราก็มาเริ่มวิธีการนะครับใช้ การเขียนเส้นนะครับเส้นระยะเส้นประมาณสักครึ่งเซนนะครับครึ่งเซน
ค่ะ
นะครับ ครับลากเส้นสั้นๆนะครับ
ค่ะ
ครับ ให้ไปตาม เส้นที่เราล่างนะครับ
อืม
ขนานไปตามนี้ครับไปทีละเส้นทีละเส้นนะครับ
ค่ะ เป็นการฝึกสายตาฝึกมือเนาะ
ครับ ไม่ไม่ต้องกังวลว่ามันต้องเท่ากันทุกเส้นนะครับให้ แต่เราฝึกว่าเรามีมีการลากเส้นแล้วเราหยุดนะครับคอนโทรลตัวเองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เส้นที่สองนะครับ จะเท่าไม่เท่าไม่ต้องซีเรียสนะครับ ให้ไปอย่างนี้นะครับ
ค่อยๆวาดนะคะ
การทำงานชุดนี้นะครับให้ใจเย็นนะครับ ฝึกจิตของเราเราช่วงไหนเราหยุดนะครับ
อืม
เราลากเส้นเราจะรู้ว่าเออเราต้องเบรกเส้นแล้วก็ต้องโค้งตามเส้นที่เราล่างไว้นะครับ โค้งขนานไปตามเส้นที่เราล่างไว้ จะ
ค่ะ
ขนานเป๊ะเลยก็ไม่ไม่จำเป็นนะครับ
อืม
ให้ไปตามอิสระแต่ว่าให้ไปลากเส้นทีละเส้นไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆให้ใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องใจร้อนนะครับ ให้ให้ไปโดนเส้นที่ เทปที่เราปิดไว้ให้ให้ลากเลยไปเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราดึงเทปออกมาภาพมันก็จะเป็น เส้นเส้นตรงนะครับ
ชิ้นนี้ถือว่าไม่ยากนะคะ ถือว่าง่ายเลยนะคะ
ครับเหมือนเราเขียนขีดเส้นธรรมดาเนี่ยครับแต่ว่าเรามีวิธีการขีด นิดหนึ่งนะครับว่าเราต้องไปตามเส้น ต้องโค้งไปตามเส้นตาม ที่เราร่างไว้นะครับ ตามไปเรื่อยๆนะครับ
ถ้าเราไม่มีปากกาดำใช้เป็นสีน้ำเงินสีแดงได้ไหมคะ
ได้ครับ ปากกาดำนี่ก็จะ ในรูปแบบที่เราเขียนเนี่ยจะเห็นชัดเจนแล้วก็ออกมากับพื้นขาวจะลงตัวแล้วก็ ออกมาสวยงามเราสามารถเอาไป เอาไปใส่กรอบได้สวยครับสีแดงก็ได้นะครับสีแดงก็ได้
อืม ค่ะ
สีอื่นที่มีความเข้ม เข้มก็ได้นะครับสี ที่สดสด เห็นเส้นชัดๆก็เอามาใช้ได้นะครับ
ค่ะ อันนี้ก็ใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆขีดไปนะคะ
คุณผู้ชมต้อง เอ่อ ใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องเร็วเหมือนที่ผมทำนะครับ ลากไปทีเส้นควบคุม ควบคุม เอ่อ จิตของตัวเองนะครับ ว่าให้ ให้มีสติอยู่ตลอดว่า เออ เราต้องลากเส้นประมาณเนี้ยครับ ค่อยๆไปนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ รู้สึกว่า เอ่อ ลากไปแล้ว มัน รู้สึกเริ่มตึงเครียดแล้วก็หยุดนะครับ
อืม
รู้สึกเกรงและ รู้สึกก็ ก็หยุด เดี๋ยวค่อยมาทำอีกก็ได้นะครับ ทิ้งไว้ก่อน
ค่ะ
ไปทำอย่างอื่นก่อน กิจกรรมอื่นแล้วค่อยมาทำใหม่ นะครับ
อืม
เพราะบางคน อาจจะ เอ่อ ทำได้ไม่นานก็รู้สึกตึงเครียดก็ให้หยุดทันทีเลยครับ
อืม
ถ้ารู้สึกอยากมาลากแล้วค่อยมาลากอีกไปเรื่อยๆนะครับ ทำวิธีอย่างเงี้ยนะครับ บางคนขณะที่เขียนไปอาจจะตาลายนะครับ ก็ให้หยุดนะครับ
ค่ะ
ครับ เนี่ยเราได้รูปทรงหนึ่งละ แล้วทีนี้เขาก็ เปลี่ยนทิศทางได้นะครับ
ผลงานแบบนี้เขามีชื่อเรียกเฉพาะไหมคะอาจารย์
เอ่อ จริงๆมันก็มีชื่อเรียกนะครับ ที่ เอ่อ อยู่ช่วงหนึ่งที่ศิลปะเขาเรียกตั้งกันไว้นะครับ ว่า มันเกี่ยวกับการ การใช้เส้นบางทีก็ออกจะเป็นลักษณะศิลปะลวงตา คือออฟอาร์ตนะครับ
อืม
ก็คือจะ บางทีคนทำก็อาจจะ ใช้เส้น ใช้เส้นเยอะๆ จนทำให้คนตาลายก็มี
ค่ะ อื
นะครับ
ม
ช่วงที่เราลากเส้นนะครับ เราสามารถที่จะ เว้นระยะ ห่างมากห่างน้อยได้เพื่อให้เกิดน้ำหนัก
ค่ะ
นะครับ
อืม
ถ้าเราเอา เอาเส้นติดกันเยอะๆเนี่ย
ค่ะ
ติดกันใกล้ๆเนี่ย เขาก็จะได้น้ำหนักเข้ม
อืม ค่ะ อันนี้ก็คือไม่จำเป็นต้องเป็นเส้นตรงอย่างเดียวนะคะ จะเบี้ยวบ้าง จะเอียงบ้างโค้งบ้างได้เลย
ครับไม่ต้องซีเรียสนะครับ
ค่ะ
เรื่องเส้น ขอให้ควบคุม การลากเส้นของเรานะครับว่าตอนนี้เราทำเส้นตรงอยู่แล้วก็ลากไป ลักษณะการทำงานแบบนี้อาจจะ ไม่เหมาะกับ บางคนนะครับที่เกี่ยวกับสายตาเหมือนกัน แล้วก็คนใจร้อนก็จะฝึก
อืม
ฝึกฝึกได้เพื่อให้เราใจเย็นขึ้นนะครับตรงนี้ก็จะดี แต่ถ้ารู้สึกว่ามันตึงเครียดเราก็หยุดนะครับไม่ต้องไป ทำต่อ ให้หยุดเลย ครับ อ่าตอนนี้ถ้าเราไม่ถนัดเราก็จะหมุนได้นะครับให้หมุนไป
สามารถใช้ปากกาหลายๆสีได้ไหมคะ
ได้เลยครับ สามารถใช้ได้อันนี้ผม พยายาม ยังไม่ไม่อยากให้คิดถึงสีเพราะว่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจสี ก็เอา
อืม
ใช้ปากกาอันเดียวแล้วมาทำงาน
ค่ะ
แล้วก็ เราไม่ต้อง มีไปซื้อมาหลายหลายอันนะครับ แค่ปากกาเล่มเดียวเองนะครับเพื่อความประหยัดนะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าทำออกมา ผลงานได้หลายๆชิ้นอาจจะไปใส่กรอบเป็นชุดอย่างเงี้ยมันก็สวยครับ
ค่ะ
ลองทำดูนะครับ ถ้าทำขีดได้สักพักรู้สึกเมื่อยมือนะครับ ที่เราจับก็ให้หยุดนะครับ บางคนไม่เคยจับขีดอย่างนี้นานๆแล้วอาจจะเกรงอาจจะทำให้ มือตัวเองเมื่อยนะครับแล้วก็ปวดก็หยุดเลยนะครับ
อาจจะหยุดแล้วก็สะบัดมือนะคะ
ครับ
กำ แบ
ครับ
เป็นการคลายกล้ามเนื้อเนาะที่กำลังเมื่อยๆอยู่นะคะ
ใช่เลยครับได้เลย ครับ
พักสายตาไปมองไกลๆ ลดความเกร็งของลูกตาด้วยนะคะ แล้วพอผ่อนคลายแล้วก็ค่อยกลับมาทำต่อค่ะ
ผลงานที่เราทำชิ้นเล็กๆก็จะมีความเกรงหน่อยนะครับ เพราะว่า พื้นที่ จะเล็กทำให้การควบคุมมือ การควบคุม การมองสายตาก็เกรง เพราะว่าเรา เราต้องระวังเรื่อง เส้น เกินไปหรือเปล่านะครับ ใช้ขีดสั้นๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ
ต้องใจเย็นนะคะ เป็นการฝึก สติสมาธิด้วยนะคะ ให้เราอยู่กับปากกา แล้วก็เส้นที่เรากำลังลากนะคะ
ช่วงที่เราลากเส้นนะครับ มี เส้นห่างๆได้ นะครับ เพื่อเราเพื่อเราให้เรา สร้างน้ำหนัก สร้างน้ำหนักของ เส้นนะครับ ของพื้นที่ สามารถที่จะทำให้เส้นเล็ก สั้น เส้นสั้นลงจนเป็นจุดก็ได้นะครับ
อืม
ครับ หลังจากที่เราขีดเส้นควบคุมตรงนั้นแล้ว เพราะว่าน้ำหนักตรง จุดนี้อาจจะเป็นน้ำหนักที่ พื้นที่ตรงนี้เป็นน้ำหนักเบานะครับ
ค่ะ
ถ้าเส้นห่างเป็นน้ำหนักเบา เส้นชิดกันมากๆก็เป็นน้ำหนักเข้ม
อืม
ให้ทำช้าๆนะครับ ตรงสาธิตนี้อาจจะด้วยเวลาบันทึกรายการนะครับ ก็อาจจะต้องทำ กับเวลานิดนึงนะครับ ให้ทำช้าๆไปทีละเส้นนะครับ อย่าใจร้อนนะครับ อาจจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงหรือ หยุดแล้วก็ค่อยทำพรุ่งนี้อาจจะเป็นวันก็ได้นะครับ ค่อยๆ ถ้ารู้สึกว่าเราไม่ ไม่ ไม่ไหวแล้วให้เราหยุดนะครับ เป็นการควบคุมจิตตั้งสติอยู่ในขณะที่เรากำลังทำนะครับ ลักษณะการทำงานแบบนี้
ให้หยุดผ่อนคลายเป็นระยะนะคะ ไม่งั้นอาจจะเกร็งมากเกินไปนะคะ ตอนนี้ผลงานของเบิ้ลก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่อยๆใจเย็นๆจรดปากกาไปทีละช่องทีละจุดนะคะ ก็ช่วยสร้างสมาธิด้วย ช่วงไหนที่รู้สึกว่าเมื่อยล้าตึงแขนก็สามารถหยุดพักนะคะ มาคลายกล้ามเนื้อก่อนได้ค่ะ ของอาจารย์ไงบ้างคะ
ก็ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ
โอ
เอ่อ
้
ครับ เดี๋ยวผมจะดึงนี่ออก คือเวลาเราทำเสร็จนะฮะ ให้ดึงเทปนี้ออก
ค่ะ
ก็ งานเราเราก็จะสะอาดแล้วก็ ดูดีขึ้นนะครับ
อืม จะเห็นเป็นกรอบชัดเจนนะคะ
ครับ ครับ
รู้สึกว่าเราจะต้องมีสติเนาะ
ครับเอ่อ
แล้วก็ทำให้เราใจเย็นมากขึ้น
งาน เอ่อ ชิ้นนี้จะต้องเป็นการฝึก เอ่อ สมาธิแล้วก็ตั้งสติ จดจ่ออยู่กับเส้นเล็กๆนะครับ
ค่ะ
อาจจะเกร็งแล้วก็เกร็งมือเกร็งสายตา
ค่ะ
ก็จะเมื่อยหน่อย ถ้าเมื่อยรู้สึกไม่ไหวก็ให้หยุดนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่
ค่ะ
ไม่ตึงเครียดเกินไป เพราะว่า
อา
จริงๆงานพวกนี้ก็คืองานผ่อนคลายนะครับ
ค่ะ
ว่างๆทำตรงจุด ไหนสักจุดหนึ่งแล้วก็ค่อยมาทำอีกทีก็ได้นะครับ
อื ม
ครับ นี่ครับ
โอ้ สวยงามมากเลยค่ะ ปากกาด้ามเดียวเราก็ทำให้เป็นมิติเข้มอ่อนได้ใช่ไหมคะ
ครับคือตรงไหน เอ่อ เราต้องการให้ เอ่อ มีน้ำหนักเข้มเราก็เพิ่มเส้น
อืม
เพิ่มเส้นได้ข้างๆ แต่ แต่ก็ อาจจะมาเพิ่มทีหลัง หลังจากเราเช็ค เออ น้ำหนักมันไม่ได้นะ แต่จริงๆ จุดประสงค์ตรงเนี้ยก็ไม่ได้ซีเรียสถึงขนาดว่าต้อง มาเช็คน้ำหนักอะไรมาก ต้องการให้ทุกคนเนี่ยครับ เอ่อ เรียงเส้นที่มีระยะใกล้ๆกัน แล้วก็ไปทีละนิดทีละนิด แล้วก็ตั้งสติทีละเส้น จนจบผลงานนะครับ
ค่ะ ก็ไม่ยากนะคะ เป็นอีกหนึ่งผลงานที่ใช้แค่ปากกาเท่านั้นก็สามารถสร้างสรรค์ผลงานศิลปะได้นะคะ สามารถทำตามได้เลยนะคะ ไม่ยากค่ะ ต้องขอบคุณวิทยากรประจำรายการของเรานะคะ อาจารย์พิชิตไปแดนค่ะ ขอบคุณค่ะ ในช่วงต่อไปค่ะ เรามีเคล็ดลับเพื่อผู้สูงอายุมาฝากกับเด็กเช่นเคยนะคะ ในช่วงมีมาบอกไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับช่วงมีนมาบอกกันอีกแล้ว วันนี้มีนมีเกร็ดความรู้ที่เป็นประโยชน์กับคุณพ่อคุณแม่ที่จำเป็นจะต้องใช้ไม้เท้าในชีวิตประจำวันที่ถูกต้องมาบอกกันค่ะ รู้ไหมคะว่าการใช้ไม้เท้าที่ถูกวิธี จะทำให้ไม้เท้าเป็นอุปกรณ์ช่วยเดินสำหรับผู้ที่มีปัญหาสุขภาพ และไม่ทำให้เกิดอันตรายอีกด้วยค่ะคำแนะนำนะคะสำหรับการเดินด้วยการใช้ไม้เท้า มีดังนี้ค่ะ การถือไม้เท้าควรถือด้วยมือข้างเดียวกับขาข้างที่อ่อนแรง เช่นถ้ามีอาการขาอ่อนแรงข้างซ้าย ก็ต้องถือไม้เท้าด้วยมือข้างซ้ายนะคะ โดยการวางตำแหน่งไม้เท้าให้ห่างจากขาอีกข้างประมาณ สี่ถึงหก นิ้ว การลงน้ำหนักในการก้าวเดิน ให้ลงน้ำหนักบนขาข้างที่เป็นปกติ แล้วยกไม้เท้าไปวางข้างหน้าประมาณ สองถึงสาม นิ้ว จากนั้นก้าวขาข้างที่อ่อนแรงไปวางเสมอกับไม้เท้า แล้วลงน้ำหนักบนไม้เท้าที่ช่วยค้ำและขาข้างที่ไม่มีแรง เพื่อให้ขาข้างที่เป็นปกติก้าวเดินต่อไปได้ อย่ามองข้ามเรื่องเล็กๆนะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ค่ะ และเคล็ดลับต่อไปที่มีนำมาฝากทุกคนนะคะ เป็นเคล็ดลับที่มีประโยชน์เกี่ยวกับการแก้ปัญหาเพื่อป้องกันอาการหูตึง คุณผู้ชมคะ อาการหูตึงไม่ได้เป็นแค่อาการของเฉพาะผู้สูงอายุเท่านั้นนะคะ เรามาเรียนรู้วิธีการป้องกันและแก้อาการหูตึงเพียงวันละ ห้า นาที เราก็จะสามารถแก้ปัญหาอาการหูตึง ก่อนอื่นเรามารู้สาเหตุที่ทำให้เกิดอาการหูตึงกันก่อนเลยค่ะ โรคเบาหวานและโรคความดันเลือดสูงนะคะ เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้หูทำงานได้แย่ลงค่ะ นอกจากนี้ยังเป็นสาเหตุของอาการเจ็บป่วยอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งมีผลกระทบต่อมนุษย์โดยตรง คือมลพิษทางเสียงที่เราพบได้ในชีวิตประจำวัน เช่นการอยู่ในพื้นที่ที่มีเสียงดังเป็นระยะเวลานาน รวมถึงการฟังเพลงเสียงดังจากหูฟัง จนเกิดความเคยชิน พฤติกรรมนี้นะคะ เป็นสาเหตุที่ทำให้หูตึงมากขึ้นค่ะ วิธีการบริหารง่ายๆก็คือ ค่อยๆลดเสียงเครื่องเล่นลงเพื่อฝึกให้หูคุ้นกับการฟังเสียงเบาๆนะคะ กรณีที่หูตึงแล้วเนี่ย วิธีการใช้มือป้องหูข้างที่ได้ยินชัดกว่า จะทำให้การรับฟังเสียงได้ดีมากขึ้นค่ะ แต่ถ้ามีอาการหูตึงมากนะคะ ควรไปพบแพทย์เพื่อขอคำปรึกษาแล้วค่ะ สำหรับครั้งหน้ามีจะมีเกร็ดความรู้ดีๆอะไรมาบอกทุกคนอีก อย่าลืมติดตามชมนะคะ บ๊ายบาย
เป็นยังไงกันบ้างคะกับเคล็ดลับดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ เรื่องราวของศิลปะนะคะ สามารถกระตุ้นสมองส่วนที่อาจจะมีความบกพร่องของผู้สูงอายุ กระตุ้นความจำค่ะ ทั้งในอดีตและปัจจุบันให้มีความทรงจำที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แถมยังช่วยเปิดจินตนาการให้ผู้สูงอายุได้แสดงออกจากภายในค่ะ ถ้าสนใจนะคะสามารถติดตามชมรายการของเรานะคะ เป็นศิลปะบำบัดเพื่อผู้สูงอายุโดยเฉพาะผ่านหลากหลายกิจกรรมรูปแบบของศิลปะค่ะ โดยติดตามชมได้ในวันและเวลาเดียวกันนี้นะคะ วันนี้บับเบิ้ลและทีมงานค่ะ ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ